Camping Story Series โดยเจสัน ริค เจ้าของค่ายอลันแคมป์ ตอนการวิจัยอดนอนของรัสเซีย ยินดีต้อนรับเข้าสู่อลันแคมป์นะทุกคน ผมริกเป็นเจ้าของค่าย และทุกๆกิจกรรมที่นี่ มันจะมอบความสุขและความตื่นเต้นเร้าใจอย่างแน่นอน และหนึ่งในนั้นก็คือ การฟังเรื่องเล่าของผม เป็นยังไงกันบ้าง กิจกรรมในค่ายแห่งนี้ สนุกและตื่นเต้นกันใช่ไหม และในครั้งนี้ ผมเองก็ยินดีที่จะเล่าเรื่องให้ทุกคนได้ฟังอย่างแน่นอน ซึ่งตัวผมเองก็อยากจะยินดีกับกลุ่มคนที่มาเข้าค่ายครั้งที่แล้วด้วย ที่ได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยกันครบทุกคน ไม่มีใครกล้าแหกกฎในกิจกรรมของผม และหวังว่าพวกคุณในคืนนี้ก็จะทำตามกฎในกิจกรรมนี้เช่นกัน ให้ผมเดานะ พวกคุณคงยังไม่รู้ว่ากฎในกิจกรรมนี้คืออะไรใช่ไหม งั้นเดี๋ยวผมบอกให้ฟังเอง และผมก็จำหน้าพวกคุณบางคนได้ อย่ารำคาญช่วงเวลาในการอธิบายกฎนี้เลย เพราะยังไงก็ยังมีคนหน้าใหม่ที่เข้าร่วมแคมป์ครั้งนี้ด้วย สงสัยผมคงต้องพิมพ์กฎแล้วแจ้งให้ทีมงานในค่ายเอากฎไปแจกจ่ายก่อนเริ่มกิจกรรมซะแล้วสิ กฎข้อแรก ระหว่างที่ผมเล่าเรื่อง อย่าได้พูดแทรกผม หากมีคำถามให้เก็บไว้ในใจ หรือถ้ากลัวลืม จดลงกระดาษที่ทางค่ายแจกไว้ให้ก็ได้ และเมื่อผมให้เวลาถาม ก็ไม่ต้องเกรงใจและถามได้เลย กฎข้อที่2 หากได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ที่ไม่ใช่เสียงของผม อย่ามองหาต้นตอของเสียง ให้ตั้งใจฟังเรื่องที่ผมเล่า ถ้าหากไม่สามารถทนได้ ให้ยกมือขึ้นเพื่อส่งสัญญาณ ไม่ต้องพูดอะไร และผมจะลุกไปจัดการให้เอง ไม่ต้องกลัวว่าผมจะรำคาญหรือว่าโกรธหรอกนะ ผมถือว่าความปลอดภัยของลูกค่ายเป็นที่หนึ่งเสมอ และกฎข้อสุดท้าย เมื่อจบกิจกรรมแล้ว อย่าลืมที่จะมาขอตราปั๊มจากผม ซึ่งมันจะเป็นตราปั๊มที่ทำให้ทุกคนนอนหลับฝันดีในค่าย ไม่มีอะไรเอาตัวคุณไปได้ ถ้าคุณมีตราปั๊มนี้ เอาล่ะ มาเริ่มกันดีกว่า คุณเคยลองคิดกับตัวเองไหมว่า สิ่งใดที่จะทำให้เรานั้นทรมานมากถึงขีดสุด อาจจะเป็นการถูกทิ้ง หรือไม่ก็เป็นการประสบอุบัติเหตุ แต่ก็ไม่เท่ากับการที่นักวิจัยชาวรัสเซียในช่วงปลายทศวรรษที่ 1940 ได้ทำการทดลองให้คนทั้ง 5 คนนั้น ไม่หลับไม่นอนเป็นเวลา1 เดือน โดยใช้ก๊าซทดลองเป็นสารกระตุ้น พวกเขาถูกขังไว้ในห้องที่ปิดสนิท เพื่อตรวจสอบปริมาณออกซิเจนอย่างระมัดระวัง เพื่อที่จะไม่ให้ก๊าซฆ่าพวกเขา ด้วยความที่มันมีความเป็นพิษสูง ในห้องมีกล้องวงจรปิด ไมโครโฟน และรูกระจกหน้าต่างหนาประมาณ 5 นิ้ว ลึกเข้าไปในห้องเพื่อตรวจสอบ ห้องนี้เต็มไปด้วยหนังสือ เปลสำหรับนอน แต่ไม่มีเครื่องนอน ซิงค์น้ำและโถส้วม และอาหารแห้งที่มากพอที่จะให้ทั้ง 5 อยู่ได้นานกว่า 1 เดือน ผู้ทดสอบทั้ง 5 คือนักโทษการเมือง ซึ่งถือว่าเป็นศัตรูของรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ทุกอย่างเรียบร้อยดีใน 5 วันแรก อาสาสมัครแทบไม่บ่นอะไรเลยหลังจากได้รับสัญญาจอมปลอมนะ ว่าพวกเขาจะได้รับอิสระหากพวกเขาทำสำเร็จการทดสอบ และไม่ได้นอนเป็นเวลา 30 วัน การสนทนาและกิจกรรมของพวกเขาได้รับการสอดส่องและสังเกต ว่าพวกเขายังคงพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจในอดีต และน้ำเสียงทั่วไปของการสนทนาของพวกเขาก็เริ่มแหบลงหลังจากผ่านไป 4 วัน หลังจากวันที่ 5 พวกเขาเริ่มบ่นเกี่ยวกับสถานการณ์และเหตุการณ์ที่นำพวกเขามาสู่ห้องห้องนี้ และเริ่มแสดงความหวาดระแวงอย่างรุนแรง พวกเขาเริ่มหยุดคุยกัน แล้วเปลี่ยนเป็นกระซิบกับไมโครโฟน และช่องกระจกสลับกันไปมา ในตอนแรก นักวิจัยสงสัยว่านี่อาจจะเป็นผลจากก๊าซที่พวกเขาใช้ในการทดลอง หลังจากผ่านไปถึงวันที่ 9 หนึ่งในนั้นเริ่มกรีดร้อง เขาวิ่งไปรอบห้องแล้วก็ตะโกนสุดเสียงซ้ำๆ ติดต่อกันเป็นเวลา 3 ชั่วโมงแล้ว เขายังคงพยายามกรีดร้อง แต่ทำได้เพียงส่งเสียงแหลมๆเป็นครั้งคราว นักวิจัยตั้งสมมติฐานว่าเส้นเสียงของเขาน่าจะฉีกขาด สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดเกี่ยวกับพฤติกรรมนี้ก็คือ ปฏิกิริยาของเชลยคนอื่นๆที่มีต่อเขา พวกเขายังคงกระซิบกับไมโครโฟนต่อไป จนกระทั่งเชลยคนที่สองเริ่มกรีดร้อง เชลยคนที่อยู่นั่งนิ่งๆมาตลอดสองคนจู่ๆก็ฉีกหนังสือออกจากกัน ละเลงหน้าหนังสือแต่ละหน้าด้วยอุจจาระของพวกเขาเอง และแปะมันอย่างใจเย็นเหนือช่องกระจก จากนั้นเสียงกรีดร้องก็หยุดลงทันที รวมถึงเสียงกระซิบไมโครโฟนก็เช่นกัน หลังจากนั้นอีก 3 วันผ่านไป นักวิจัยพยายามตรวจสอบไมโครโฟนทุกๆชั่วโมง เพื่อให้แน่ใจว่ามันยังใช้งานได้ เนื่องจากว่าไม่น่าเป็นไปได้ที่คนทั้ง 5 อยู่ข้างใน แล้วจะไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา มีเพียงการใช้ออกซิเจนในห้องที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าทั้ง 5 คนนั้นยังมีชีวิตอยู่ อันที่จริงแล้ว มันคือระดับออกซิเจนที่คนทั้ง 5 คนจะได้รับในปริมาณที่มากพอ พอๆกับการเพิ่งผ่านการออกกำลังกายมาอย่างหนัก ในเช้าวันที่ 14 นักวิจัยทำสิ่งที่พวกเขากล่าวว่าจะไม่ทำเพื่อให้ได้รับปฏิกิริยาจากเฉลย แต่พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะทำโดยการประกาศผ่านวิทยุภายในห้อง โดยหวังว่าจะกระตุ้นให้เกิดการตอบสนองใดๆจากเฉลย และหวังว่าพวกเขาจะยังไม่ตายซะก่อน
เรากำลังจะเปิดประตูห้องเพื่อทดสอบไมโครโฟน ออกห่างจากประตูแล้วนอนราบกับพื้นซะ ไม่งั้นโดนเป่าหัวแน่ ถ้าทำตาม พวกแกจะเป็นอิสระทันที
เราไม่ต้องการอิสระอีกต่อไป การโต้เถียงเกิดขึ้นระหว่างนักวิจัยและกองกำลังทหารที่ให้ทุนสนับสนุนการวิจัย ในเรื่องที่ไม่สามารถกระตุ้นการตอบสนองโดยใช้วิทยุสื่อสารได้อีก ในท้ายที่สุดทางรัสเซียก็ตัดสินใจเปิดห้องในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 15
ในห้องไม่มีแก๊สกระตุ้นอีกต่อไป แต่กลับเต็มไปด้วยอากาศบริสุทธิ์ และเสียงจากไมโครโฟนก็เริ่มคัดค้านทันที
สามเสียงในห้องต่างเริ่มอ้อนวอนราวกับขอร้องชีวิตกับคนรักให้เปิดแก๊สนั่นอีกครั้ง ห้องถูกเปิดออกและส่งทหารเข้าไปเพื่อนำตัวผู้ทดลองออกมา พวกเขาเริ่มกรีดร้องดังกว่าที่เคย รวมถึงเหล่าทหารก็เช่นกัน เมื่อได้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างในห้อง หนูทดลอง4 ใน 5 คนยังมีชีวิตอยู่ แม้ว่าสภาพของแต่ละคนนั้นจะแทบไม่เหมือนกับคำว่ามีชีวิตอยู่แล้วก็ตาม 5 วันผ่านไป สิ่งสกปรกภายในห้องไม่ได้ถูกแตะต้องมากนัก มีชิ้นเนื้อจากต้นขาและหน้าอกของผู้ทดสอบที่เสียชีวิต ถูกยัดไปในท่อระบายน้ำตรงกลางห้อง เกิดการอุดตันท่อระบายน้ำและปล่อยให้น้ำสะสมบนพื้นประมาณ 4 นิ้ว ส่วนความจริงที่ว่าน้ำที่ขังบนพื้นเป็นเลือดนั้นยังไม่ทราบแน่ชัด ผู้ทดสอบที่รอดชีวิตทั้ง 4 คน ยังมีกล้ามเนื้อและผิวหนังส่วนใหญ่ถูกฉีกออกจากร่างกาย เนื้อและกระดูกปลายนิ้วที่ถูกเปิดออกบ่งชี้ได้ว่าบาดแผลนั้นเกิดขึ้นจากมือของหนูทดลอง ไม่ใช่ฟันอย่างที่นักวิจัยคิดไว้ตอนแรก การตรวจสอบตำแหน่งและมุมของบาดแผลอย่างใกล้ชิดพอจะบอกได้ว่าส่วนใหญ่นั้นเกิดจากการทำร้ายตัวเอง อวัยวะในช่องท้องใต้ชายโครงของผู้ทดสอบทั้ง 4 หายไป ในขณะที่หัวใจ ปอด และกระบังลมยังคงอยู่ที่เดิม ผิวหนังและกล้ามเนื้อส่วนใหญ่ที่ติดกับซี่โครงถูกฉีกออก เผยให้เห็นปอดผ่านซี่โครง หลอดเลือด และอวัยวะทั้งหมดยังคงไม่บุบสลาย แต่เศษอวัยวะบางส่วนเพิ่งถูกขย้อนออกมาบนพื้น แผ่กระจายไปทั่วร่าง ที่อวัยวะไม่ครบ 32 แต่ก็ยังคงมีชีวิตอยู่ของผู้ทดลองนั้น ระบบย่อยอาหารของทั้ง 4 คนสามารถมองเห็นถึงข้างในได้เลยว่ามันกำลังทำงานอยู่ นั่นคือการย่อยอาหาร เห็นได้ชัดว่าสิ่งที่พวกเขากำลังย่อยก็คือเนื้อของพวกเขาเอง ในตอนที่พวกเขาฉีกมันออกและกินในช่วงเวลาหลายวันที่ผ่านมา ทหารส่วนใหญ่เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของรัสเซียที่ทำงานในสถานที่ดังกล่าวแต่มีหลายคนปฏิเสธที่จะกลับเข้าไปที่ห้องเพื่อรับตัวหนูทดลองออกมาเพราะพวกเขายังคงกรีดร้องขอร้องว่าให้ปล่อยพวกเขาทิ้งไว้ในห้องนั้นต่อไป สลับกับขอให้เปิดแก๊สนั่นอีกครั้งจนกระทั่งพวกเขาหลับไป ทุกคนประหลาดใจที่หนูทดลองได้ลุกขึ้นต่อสู้อย่างดุเดือดเมื่อทหารพยายามจะนำตัวพวกเขาออกมา
ทหารรัสเซียนายหนึ่งเสียชีวิตจากการถูกล็อกคอ อีกคนก็บาดเจ็บหนักเพราะลูกอัณฑะฉีก แล้วหลอดเลือดแดงที่ขาก็ถูกตัดโดยฟันของคนบ้าในห้องนั้น ทหารอีก5นายเสียชีวิต หากนับรวมทหารที่ฆ่าตัวตายในช่วงหลายสัปดาห์ด้วย เพราะว่าเห็นเหตุการณ์บ้านั่น
ระหว่างการขัดขืนเฉลย1ใน4คนที่ยังมีชีวิตอยู่ม้ามของเขาแตกและเลือดออกแทบจะในทันทีนักวิจัยทางการแพทย์พยายามทำให้เขาสงบ เขาถูกฉีดด้วยสารมอร์ฟีนที่มากกว่าโดสปกติของคนทั่วไปถึง10เท่าแต่มันก็ไม่เป็นผล เขายังพยายามต่อสู้เหมือนสัตว์ที่ถูกต้อนให้จนมุม เขาหักแขนของแพทย์คนหนึ่งสักพัก เขาก็มีเลือดออกจนถึงจุดที่ระบบหลอดเลือดนั้นมีอากาศมากกว่าเลือดเสียอีกแม้ว่าหัวใจเขาใกล้จะหยุดเต้นแต่เฉลยคนนี้ยังคงกรีดร้องและดิ้นต่อไปอีก3นาทีพยายามกัดฟันสู้กับใครก็ตามที่เข้ามาจับตัวเขาแล้วก็พูดว่า เอาอีก เขาพูดแบบนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งมันถึงขีดจำกัดของร่างกายและเขาก็เงียบไปในที่สุด ส่วนเฉลยที่เข้ารับการทดสอบอีก3คนที่ยังรอดชีวิตถูกควบคุมตัวและย้ายไปยังสถานพยาบาล2คนที่เส้นเสียงยังไม่พังก็ร้องขอก๊าซนั่นอย่างต่อเนื่องแบบเอาเป็นเอาตาย ผู้บาดเจ็บมากที่สุดในบรรดา3คนนั้นถูกนำตัวส่งห้องผ่าตัดเพียงห้องเดียวที่มี ในกระบวนการผ่าตัดนั้นเพื่อให้อวัยวะของเขากลับคืนเข้าไปในร่างกายพบว่าเขามีภูมิคุ้มกันต่อยาระงับประสาทที่พวกเขาให้เพื่อเตรียมการเข้าสำหรับผ่าตัด เขาต่อสู้อย่างดุเดือดกับพันธนาการที่มัดเอาไว้รอบเตียง เมื่อแก๊สยาสลบถูกนำออกมาเพื่อให้เขาเข้าสู่ภวังค์ เขาฉีกสายมัดกว้าง4นิ้วที่ข้อมือข้างหนึ่งได้เกือบหมดแม้กระทั่งน้ำหนักของทหาร200ปอนด์ที่ถือข้อมือข้างนั้นก็เช่นกัน ต้องใช้ยาสลบมากกว่าปกติเล็กน้อยเพื่อที่จะหยุดเขาไว้ และทันทีที่เปลือกตาของเขากระพือและปิดลงหัวใจของเขาก็หยุดเต้น ในการชันสูตรศพของเฉลยคนนี้บนโต๊ะผ่าตัดพบว่าเลือดของเขามีระดับออกซิเจนมากกว่าปกติถึง3เท่ากล้ามเนื้อยังคงอยู่ติดกับโครงกระดูกและมีกระดูก9ชิ้นที่หักระหว่างการขัดขืนทหารที่มารับตัวส่วนใหญ่มาจากแรงกล้ามเนื้อของเขาเองที่ออกแรงกดจนกระดูกที่อ่อนแรงอยู่แล้วหักลงไปอีก
ผู้รอดชีวิตคนที่สองเป็นคนแรกในห้องที่เริ่มกรีดร้อง เส้นเสียงของเขาถูกทำลายไปแล้ว เขาไม่สามารถร้องขอหรือขัดขืนการผ่าตัดได้ สิ่งเดียวที่ตอบสนองได้ก็คือการส่ายหัวอย่างรุนแรง เพื่อแสดงความไม่พอใจ เมื่อแพทย์นำก๊าซสลบเข้ามาใกล้เขา
แต่ไม่นานนักเขาก็พยักหน้า ใช่เขาพยักหน้าเมื่อมีแพทย์คนหนึ่งพูดขึ้นมาส่งๆว่า จะลองผ่าตัดแบบไม่ใช้ยาชาส่วนเฉลยก็ไม่มีท่าทีว่าจะขัดขืนตลอดทั้ง6ชั่วโมงของการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะในช่องท้องและปกปิดด้วยผิวหนังที่เหลืออยู่ หัวหน้าศัลยแพทย์กล่าวว่าในทางการแพทย์มีโอกาสที่ผู้ป่วยจะรักษาชีวิตได้ พยาบาลผู้ช่วยเหลือการผ่าตัดคนหนึ่งกล่าวด้วยความหวาดกลัวว่า เธอเคยเห็นคนไข้ยิ้มมุมปากหลายครั้งเมื่อใดก็ตามที่เขาสบตากับเธอ เมื่อการผ่าตัดสิ้นสุดลงเฉลยมองไปที่ศัลยแพทย์และเริ่มหายใจดังเสียงหืดหืด พยายามที่จะพูด ศัลยแพทย์หยิบปากกาและแผ่นอิเล็กโทรดออกมาเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถเขียนข้อความที่ต้องการลงไปได้เฉลยรีบคว้าปากกาก่อนจะเริ่มเขียน ผ่าตัดต่อไป เฉลยอีก2คนได้รับการผ่าตัดแบบเดียวกันโดยที่ไม่ใช้ยาชาแม้ว่าพวกเขาจะต้องได้รับการฉีดยาให้เป็นอัมพาตตลอดระยะเวลาการผ่าตัด ศัลยแพทย์พบว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะทำการผ่าตัดในขณะที่ผู้ป่วยยังคงหัวเราะอย่างต่อเนื่อง เมื่อผู้ป่วยเป็นอัมพาตนักวิจัยจึงจะสามารถติดตามเฉลยด้วยตาของเขาเท่านั้น หนูทดลองรายนี้พยายามจะขอร้องก๊าซกระตุ้นอยู่เป็นระยะระยะ นักวิจัยพยายามถามว่าทำไมพวกเขาทั้งห้าถึงต้องทำร้ายตัวเองทำไมถึงควักอวัยวะตัวเองออกมาและทำไมถึงต้องการแก๊สขนาดนั้น สิ่งที่เฉลยตอบมีประโยคเดียวเท่านั้น
ผมจะหลับไม่ได้
การพัฒนาการเฉลยได้รับการเสริมให้แข็งแกร่งขึ้นและถูกนำกลับเข้าไปในห้องพักเพื่อรอการพิจารณาว่าจะทำอย่างไรกับพวกเขาต่อ นักวิจัยต้องเผชิญกับความโกรธแค้นของเหล่าเจ้านายทางทหารของพวกเขา ที่ด่าในเรื่องความล้มเหลวของเป้าหมายที่ระบุไว้ในโครงการต่อมาจึงได้พิจารณาประหารเฉลยที่รอดชีวิต ผู้บังคับบัญชาซึ่งเป็นอดีตหน่วยสืบราชการลับกลับมองเห็นบางอย่างและต้องการจะดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหากพวกเขาได้รับแก๊สอีกครั้ง นักวิจัยคัดค้านเป็นจำนวนมากแต่ก็ไม่เป็นผล ในการเตรียมพร้อมสำหรับการถูกขังในห้องพักอีกครั้งผู้เข้าร่วมการทดลองจะต้องเชื่อมต่อกับจอภาพมอนิเตอร์และมัดแขนมัดขาไว้สำหรับการกักขังระยะยาวมีสิ่งหนึ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคน ทั้ง3คนนั้นหยุดดิ้นเหมือนกับคนบ้าทันทีที่รู้ว่าพวกเขาจะได้กลับเข้าไปใช้แก๊สนั่นอีกครั้ง เห็นได้ชัดว่าณจุดนี้ทั้ง3คนพยายามอย่างหนักเพื่อให้ร่างกายนั้นตื่นตัวหนึ่งในหนูทดลองที่สามารถพูดได้ฮัมเพลงเสียงดังและต่อเนื่องส่วนเฉลยไร้เส้นเสียงกำลังดันขาตัวเองเข้ากับที่พันธนาการอย่างสุดกำลังเริ่มจากซ้ายขวาแล้วก็ซ้ายอีกครั้งเพื่อโฟกัสกับอะไรบางอย่าง เฉลยที่เหลือกำลังโยกหัวออกจากหมอนและกระพริบตาทีๆนักวิจัยส่วนใหญ่เฝ้าติดตามคลื่นสมองของพวกเขาด้วยความประหลาดใจ มันเป็นปกติเกือบตลอดเวลา และบางครั้งกราฟก็แบนราบยังอธิบายไม่ถูก เหมือนว่า เขาได้รับการทรมานจากสภาวะสมองตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนที่จะกลับมาเป็นปกติ ขณะที่พวกเขาจดจ่ออยู่กับกระดาษที่เลื่อนออกมาจากเครื่องตรวจสอบคลื่นสมอง มีพยาบาลคนหนึ่งเห็นเขาหลับตาในขณะเดียวกับที่หัวกำลังแตะหมอนคลื่นสมองเขาเปลี่ยนเป็นการนอนหลับลึกในทันที หลังจากนั้นหัวใจของเขาก็หยุดเต้น เฉลยหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่และสามารถพูดได้นั้นเริ่มกรีดร้องคลื่นสมองของเขาแสดงเป็นแนวราบเหมือนกับคนที่ไหลตายไปแล้ว ผู้บัญชาการออกคำสั่งให้ปิดผนึกห้องที่มีหนูทดลองทั้งสองคน รวมถึงนักวิจัย3คนด้วยหนึ่งใน3คนนั้นชักปืนทันทีและยิงผู้บัญชาการในระยะเผาขน จากนั้นหันปืนไปที่เฉลยใบและเป่าสมองเขาเช่นกัน เขาเล็งปืนไปที่เฉลยคนสุดท้ายซึ่งยังคงถูกล็อกคออยู่บนเตียงขณะที่สมาชิกที่เหลือในทีมแพทย์และนักวิจัยหนีออกจากห้องไป กูจะไม่ถูกขังอยู่ในห้องกับคนประหลาดพันนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยพวกมึงทุกคนเป็นตัวบ้าอะไรกันแน่บอกกูมาสิวะ นักวิจัยตะโกนใส่ชายที่ถูกมัดไว้กับโต๊ะ และหนูทดลองคนนั้นก็ถามพลางยิ้มกว้าง ความจำเสื่อมงั้นเหรอ พวกเราก็คือแกนั่นแหละ เราคือความบ้าคลั่งที่แฝงตัวอยู่ในตัวของพวกแก เป็นสิ่งที่พวกแกหลบซ่อนจากเตียงของพวกแกทุกคืน เป็นสิ่งที่พวกแกพยายามตัดสงบลงแต่ทำไม่ได้เป็นสิ่งที่ นักวิจัยลั่นไกไปที่หัวใจของเฉลยคนนั้นจนเขาสำลักเลือดออกมาอย่างแรง และนี่ก็คือประโยคสุดท้ายก่อนที่เขาจะสิ้นใจ
จะได้เป็นอิสระแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างน่ากลัวดีใช่ไหมล่ะแต่ว่านะ พวกคุณที่เป็นคนหน้าใหม่ ผมเตือนพวกคุณไปตั้งแต่แรกแล้วว่าอย่าแหกกฎ เฮ้ย แต่ก็ไม่เป็นไร ผมเองก็ทำอะไรไม่ได้ เมื่อมันเกิดขึ้นไปแล้ว ผมเองก็คงต้องรับผิดชอบ ผมหวังว่าคืนนี้พวกคุณจะหลับฝันดี และมีความสุขในอลันแคมป์แห่งนี้นะ และเจอกันพรุ่งนี้ ราตรีสวัสดิ์